Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมาอยู่กับพี่พีโอเคโอเคนะคะ ในเซิร์ฟเวอร์ Hypixel นั่นเองค่ะ
ยูฮู
วู้ฮู
ว้าว ว้าฮิว
้ วู้ฮู
ไป้เถอะไป
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่น TNT Tag นั่นเองนะคะจัดไป
เออ
ตอนนี้มันตี 1ที่นู่นเขาน่าจะเช้าอยู่ปะ
ที่นู่นเขาบ่ายแล้วครับคุณ
เอาจริงเหรอ บ่ายก็น่าจะมีคนเล่นป่ะ
บ่ายบ่ายเขาไม่ทำงานกันเหรอคุณ
ก็ไม่รู้สิก็เด็กอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปเรียนก็ได้เนาะแต่ไอ้พวกที่เล่นนี่มันอยู่จังประเทศอะไรกันเนี่ย
ถ้าเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย พวกที่เล่นนี่อาจจะเป็นคนต่างชาติแหละแต่ว่าเขาอาจจะ ทำงานหรือว่าว่างอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวทำงานนี้มานั่งเล่น Minecraft นี่แปลกมากเลยนะ
สังเกตดิ
<chuckles>
สังเกตดิว่ามันน้อยอ่ะถ้ามันเยอะจริงมันก็ปุ๊บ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 ไปแล้วนี่มันน้อย เราต้องเร่งช่วงเช้าของเราอ่ะจะเยอะจะไม่ได้อะไรวะเนี่ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยด่านอะไรด่านใหม่เหรอ ไปแล้
อ๋อด่านนี้จำได้ละ
วเขายังไม่เคยเล่นด่านนี้เลยอ่ะ
ฮ่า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 มันก็ไม่มีอะไรหรอกมันแค่กว้าง
ตกลงมาดังจึกจึก
เฮ้ยทางนี้โอ้ยทางนี้เนียนว่ะ <laughs> เฮ้ยตรงนี้ไม่น่ามีใครวิ่งมาเท่าไหร่
เอาเลยครับผมไม่เห็นมีใครวิ่งมาตรงนี้ขอแอบตรงนี้ก่อนแล้วกัน
อ้าวบอกไม่มีคนมามาแล้ว
No อย่ามีใครมานะ ไหนไม่เห็นชื่อโอเคเป็นเลย
แล้วเห็นเธอนะหัวแดงๆยืนอยู่ตรงนั้น
เอ้ยฮัลโหลหวัดดี
<laughs> เห็นแล้วปะ
เธอมี TNT มาไหมเฮ้ยมันวิ่งไปโดยที่มันไม่เห็นเรา <laughs> เราเห็นเธอ
เราเห็นแล้ว
เราเห็นเธอ
เอ๊ะทำไมตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ มันไม่ให้ขึ้น
5 4 3 2 1 ตุ้ม เย่เรารอด ไปตัวเองเขาอยู่ด้วย
มันไม่ให้ขึ้นนะตรงเนี้ย
อยู่กันด้วยกันจะได้แบบว่ามีความสุข
แอบ ไม่ดีมั้
ไม่นะเขาไม่เป็นหรอกเราเชื่อเราดิเห็นปะเราไม่เป็น
ง ไม่ดีมั้
ตัวเองปาไปซ่อนกัน
ง นี่แป๊บเนี่ยซ่อนดำมองไม่เห็นหรอกจริง
อุ้ยบางคนก็มองเห็นนะ
นี่เราจะอยู่ตรงนี้เรามีที่สิ่งแล้วเคเอ็น เนียนว้าเทียนที
<chuckles> ว้ายมาเร็ว เรากำลังล่อแป้งคนอื่นที่มีคนเพียบเลยแถวนี้ ว้าย
เราอยู่ตรงนี้ไม่มีคนมาว่ะ ชีตที
อีฉันวิ่ง
ไรตามเคน
อ้าอย่านะ อ้าจบแน่เลยฉันจบแน่เลยฉันจบแน่เลยฉันไม่ไม่ไม่
10 วิ 9 8 7 6
อ้า <laughs> 4 3อุ้ยอุ้ยอุ้ยรอหน่อยรอหน่รอดไหมโอเครอด
5 เออ
รอดอย่างหวุดหวิดนะคะ
เฮ้ยรอดเฉยโอ้ย
โอ
ต่อยเราทำไมวะไอ้คนข้างบนน่ะเรายืนเฉยๆอ่ะ
้ย อย่างนั้นแหละเขาชอบต่อย
โคตรเลว
คนเลว
ไอ้เลวเว้ย
เลวจุงเบยเฮ้ยทีนทีอยู่ข้างล่างเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เห็นแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเราต้องหลบเราต้องหลบ ขอแค่มันอย่าตามเรามาก็เป็นพอนะคะ
ว้ายมันตามเขามาแล้ว
เราไปที่อื่นดีกว่า
มันตามเขามาแล้ว
จู้จู้นะจู้จู้นะ จู้จู้นะ
อ้าวเราเห็นบุคคล ไอ้นี่มันต่อยเราเราจำได้มันต่อยเราตกลงมาอ้าว
ตัดมาเลยเค8 6 5 4 3 2 1จะตุ้มแล้วจะตุ้มแล้วจะตุ้มแล้ว
เอ้ย โอ๊ย ตามมันไม่ทัน
โอเคตายค่ะว้ายกาก <laughs> ว้ายกาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นแค่เกมแรกคุณ
โนสาวสวยเป็นสาวสวยเป็นสาวสวยวิ่งกลับมานะคะ
ไอคนนี้แหละไอคนนี้แหละที่มันต่อยเรามันวิ่ง
สาวสวยวิ่งกลับมานะคะ
อ้าวไม่มีใครสนใจเธอเลยเฮ้ยมีแล้วมีแล้วไอสาวสวยมันวิ่งตามเธอไอสาวสวยอ่ะ
ดีงามค่ะดีงาม เอาจริงเหรอสาว ทำไมมาไวจังวะเฮ้ยมาไวมากอ่ะมาไวเกินไปอ่ะ
พี่ไข่โคตรเลยไหว
<laughs>
เสียงโคตรดัง เออโดนอีกอะ
เดี๋ยวเรารอให้แบบวิน้อยๆหน่อยแล้วเราค่อยไปตีเขา
มีคนวิ่งดูเธอด้วยบินดูเธออยู่
อุ้ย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 เดี๋ยวไม่ทัน
หนีทีด้วยกันอะไป
เดี๋ยวจะไม่ทันเดี๋ยวจะไม่ทัน
เขาด่า เขาวิ่งหนีวิ่งหลบทีด้วยกันเลย
โอ้ยมันติดอ่ะมันติดอ่ะไม่ทันแล้ว หน้าสั่น
ว้ายจบแล้วนะ
<laughs> หน้าสั่นกันเลยทีเดียวเอาใหม่เอาใหม่
เราหาเธอเมื่อกี้เธอเจอ TNT เหมือนกันวิ่งหลบ
เราไม่ได้วิ่งเว้ยเรามองไม่เห็นด้วยซ้ำแต่คือเหมือนเราวิ่งช้าเราก็เลยแบบเอ้ยหยุดแป๊บนึงแล้ววิ่งใหม่
คือว่า
เฮ้ยหล่อจังเลยคนเนี้ยหล่อจัง
คือ
มีไลน์ไหมคะ
แก้ผ้าหน้าไม่อาย KN นี่ไปอ่อยชาวบ้านอ่อนนั่นนั่นน้องๆดูไม่ขวัญขอไลน์ผู้ชาย
มีไลน์ไหมคะ มีไลน์ไหมคะ <laughs>
จำไว้นะจำไว้นะน้องๆจำไว้นะน้องๆด่าพี่ขวัญได้เลยนะ
No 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 no
ขอผู้ชายเหรอ นี่
<laughs> เอาคืนไปฉันไม่รับฝากโอ๊ย
นี่นี่
ทำไมเธอทำตัวอย่างนี้โอเคอย่าเล่นกันเองดิ
ก็ทำเขาทำไมอ่ะว่าไปอ่อยผู้ชายไหมอ่ะ
เขาไม่ได้ว่าเธอสักหน่อยเขาแค่อ่อยผู้ชายเล่นนิดหน่อย อ๋อทำไมบางทีมันตีแล้วมันก็ไม่โดนอ่ะ
ใช่เราตีเธอตั้งนานกว่าจะโดนหรือว่าเราวิ่งตามตูดเธอ
คืองงมากงงมากว่าทำไมไม่โดนเอ้า เนี่ยดูดิฉันจะตีตั้งนานแล้วมันก็ไม่โดน
เคนมาตีเรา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 เอาชิบหายวงแตกจ้า
เราตีให้ผู้หญิงไปแล้ว เราตีให้ผู้หญิงไปแล้ว
<laughs> ตัวไผ่ตัวมันเด้อตัวไผ่ตัวมันเด้อ
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะห้ามมีใครมาแปะพี่ขวัญตอนวินาทีสุดท้ายนะไม่เอานะไม่เอานะ
เดี๋ยวมันวิ่งตามเธออยู่อะวิ่งตามเธออยู่อะ
ไม่เอานะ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 
วิ่งตามเธออยู่อะ ไม่น่าทันแล้วแหละไม่น่าทันแล้ว
โอ้ยโอเค วู้รอดไปค่ะ โอ้ย ขึ้นที่สูงแป๊บ
เฮ้ยตรงนี้ เออตรงนี้ขึ้นได้โอ้
ขึ้นที่สูงแป๊บนะคะจังหวะนี้ โอเค หวังว่าจะไม่มีใครเป็นแถวนี้
เฮ้ย บ้านหลังนี้ขึ้นได้เอ้ยบ้านตรงกลางอ้าตกชิบหายชิบหาย
<laughs> ระวังนะ โอ้ยคนหล่อ คนหล่อมาหาเราล่ะ
เนี่ย ดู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 เกเอ็นทำเนี่ยดูเกเอ็นทำ
<laughs> โอ้ ตรงนี้ไม่มีใครสนใจเลยค่ะ
ฉันบอกเขาคนหล่อแต่ไม่ใช่ว่าเธอเจอหน้าเขาจริงๆเขาเป็นแบบอุฟุฟุยฟุยฟุยอ่ะ
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราก็แค่พูดไปงั้นแหละ skin เขาน่ารักดีนะคะ
อุฟุฟุยฟุยฟุยอุฟุเป็นเป็นเป็นโอซอด้
โอ ดีเอ็นดีมาแล้ว
อ้า
<laughs>
เฮ้ยฮึบโอเคฮึบ รอดรอด
โอ๊ยตายตายฉันตายฉันตายฉันเอือ
เคยังรอดวะ เคยังรอดวะยังรอดวะฉันยังหายใจ
<laughs>
อยู่บนนี้ปราเปรียว ไง
เปล่าเปลี่ยวดิ ตายอ่ะ โดนแกล้งอ่ะ <laughs>
อ้าว ชิบหายอ้าว <laughs> เฮ้ยเขาเรียกว่าเซียนว่ะโอ้ย
โอเค โอเค จะหนีพ้นหรือไม่
เออ โอ้ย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 
จะหนีพ้นหรือไม่โอ้โหตีกันไปตีกันมาสองคน เร็วขึ้นขึ้นเขาอยู่ข้างบน ขึ้นขึ้นขึ้นเอ้าไม่ทันแล้ว
โอ้ยกูไปขึ้นแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เป้าหมายใหม่เป้าหมายใหม่ เป้าหมายใหม่อ้าวมันรู้ได้เหรอว่าเรามา
มันก็เห็นแหละ เร็ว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 เค เธอต้องรีบแล้ว เธอต้องรีบแล้ว
เอ้ยตีดิเออเรียบร้อยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโกยแล้วจ้า
<laughs>
อ๋อ
เธอต้องรีบแล้วเธอต้องรีบแล้ว
เออ เออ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 อ้าวโดนด้วย
โอ้ ตายกันหมดแถบอะ <laughs> ตอนเมื่อกี้มีประมาณ3คนที่เป็น TNT แล้วมีคนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นนะก็บุ้ม <laughs> ไปทั้งแผงอะโคตรแย่
เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นบางวินาทีสุดท้ายเราไปตีพอดีเลยเราก็ตายก็แย่
หนึ่ง ใช่ เธออยู่ใกล้กับระเบิดสองฝั่งเลยไง
โอเค มีเซนิกันด้วยอะเมื่อกี้เห็นน้องเต่า
เออ
ฮึบฮึบ
โอ๊ยไม่น่าลงมาข้างล่างเลยอะ
นั่น
วิ่งช้ามาก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โย
ฮู้ฮู้
โยโย โยโยโย
เฮ้ยอันนี้น่าสน
โยโยโย
โอ้ยอันนี้ขึ้นไม่ได้เหรอ โอ๊ยมันขึ้นไม่ได้โอ้ซวยโอ้ซวยแล้ว
สวยแล้วโอเคสวยแน่นอน
ไม่หรอกเคหลบเนียน เนี่ยไม่มีคนสนใจ
จริงปะ
นั่น 9 8 7 6เออทีทีเลย
5 4 3
นี่จ้า
2 1 ตุ่ม
เออ จะมาตีเราหลบทันเว้ย
<laughs> เห็นโอเคอยู่แบบ
ฮึบ
ใครจะได้เป็นหน้ารอบนี้ TNT จะอยู่ในมือใคร โอเค เรารอดตัวไป
ฮึบเออขึ้นไม่ได้อ๋อต้องขึ้นทางนี้โอ้โหโง่ตั้งนาน
อุ้ยข้างล่างแบบตีกันอย่างเมามันมากอะนัวสุดๆ
โอ้
ยังมีใครขึ้นมาทางนี้เลยนะ ฉันแอบอย่างเนียนๆแล้วนะ
เอ้ย ไปแล้ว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  มามามาอ้าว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 จังหวะนี้แหละกูไปแล้ว <laughs> ตีกันไปตีกันไป
<giggles>
ฮึบฮึบฮึบเย้
ฝั่งเขานี่แบบบอกเลยว่าสบาย
เค
เธออยู่ไหนอะ
เค อยู่ในรูครับ <laughs> เฮ้ยมีคนอยู่ในรูด้วยอ่ะเฮ้ย พอมีไหม
เราเกลียดคนที่แบบชอบตีลงมา
เธอลงมาเหรอ
ตีลงมา ก็หมายถึงว่าอยู่ข้างบนแล้วมันก็แบบตีเราลงมาอะไรเงี้ย <coughs>
อุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบ
เออพี่ขวัญเจ็บคอ
ฮะเจ็บคอ
เจ็บคอนะเจ็บคอนะเจ็บคอ
เจ็บคอ คนบ้าอะไรมีตั้ง 7 คอ
อีหนู อีหนูอ้า ทำไมอีหนูตีพี่ไวจังอะ
กูวิ่งสวน
โอ๊ยตายอีกแน่เลยอะตาเนี้ย
รอด <laughs> วิ่งสวนรอดไปวิ่งสวนรอด
คนหายไปไหนหมดคะ
นี่
คนอยู่ไหน
โคตรเท่โคตรเท่กูวิ่งสวน
คนอยู่ไหนหมดอะ
เธอฮาว่ะเวลามันวิ่งตามใครอยู่เราวิ่งสวนไปมันจะไม่สนใจเรา เนียนถือว่าเนียนได้
เนียนได้เนียนดี
อ้าววิ่งผ่าน
เนียนดี เนียนได้อ้าอ้าอ้าไม่ทันละ
ตู้เคซี่มองเทงค่ะ
<chuckles> โคตรแย่อะ
นี่จะเป็นตาสุดท้ายหรือเปล่าเพราะเรายังไม่ตาย Say bye YouTube เคยังคงอยู่ในรูเคยังคงหายใจ
เดี๋ยวก็มีคนมา
ได้ยินเสียงอยู่บนหัว วิ่งซอกแซกซอกแซกซอกแซก
มันมีรูแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
นี่มันมืดมากอ่ะต้องแบบโดดมามั่วๆเนี่ย
เพิ่งรู้ ไม่มีใครสนใจอะ เขาตีกันอยู่ข้างบนอะ ยกเว้นจะมีคนพาวิ่งลงไปข้างล่างอะ
โดนหัวเธอใช่ไหมดังเปาะแปะได้ยินอยู่
บนหัวเธอเนี่ยแหละ
ไม่มีใครลงมาเลยอุ้ยชิวอ่ะ
เฮ้ยโอเครอดว่ะ
มาชิวอ่ะชิวอ่ะ
โอเครอดว่ะโอเครอดว่ะ เหลือ9คนแล้วนะคะตอนนี้
เราว่าเราได้เป็น TNT แน่เลย
เราว่าเธอจะได้เป็นใช่ เพราะเธอยังไม่ได้เป็นเลยใช่ไหม
รอด
เอ้า ไงงั้นน่ะ
<laughs>
เป็นไปได้
เฮ้ยหลบเนียนครับ
ทำไมโอเคไม่ได้เป็น TNT ล่ะคะ
ไม่น่าจะลงมาแล้วว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 5 4 3 2 1 ดุ่ม
รอดแล้วยังไงเคก็รอด ดุมดุมดุมเดี๋ยวดุมมาชาเล่ดุมมาชาเล่ดุมช
โอ้ คนเมื่อกี้แบบโหดมาก
ิ ชิ ชิ
เคเป็นแน่นอนเลย ไม่ก็น่าจะรีละ รีจุด
ยังมันรีตอน6คนเนาะถ้าจำไม่ผิด
อ้าว เคเป็น TNT คนเดียวด้วย
อยู่ไหนกันน่า
แถวนี้แหละ
จะเห็นไหมอ่ะมันอยู่ไหนกันน่ะ
แถวนี้แหละ ไปไหนก็ไม่รู้ เธอมาฝั่งนี้เราไม่รู้อะ
แสดงว่าอยู่อีกฝั่งนึง
11 วิเองนะเค
ชิบหายมันไม่เจอใครเลยอะ
8 7 6 5 4
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
3 2 1 ตูมลาโลก <laughs>
เออเอ้ยมันอยู่ไหนกันวะหาไม่เจออะ
มันน่าจะซ่อนอยู่บนน่ะ ไม่น่าเลย
เออ
โอเค ไม่น่าเลย เฮ้ย ชุดคนนี้เท่จังเลยอะ โอ้ นี่มัน Five Nights at Freddy's นี่นะ โอ้ น่ารักจังเลยนี่
เอาเราเหรอ
นี่สิ น่ารัก Five Nights at Freddy's
ก็เธอหันมาทางเราแล้วเธอพูดว่าน่ารักจังเลย
ไม่ใช่หรอกเธออย่าหลงตัวเองได้ไหม
คนบ้าอะไรใส่กางเกงในมาเล่น
<laughs> คนอื่นเขารู้สึก <laughs> เขาจะรู้สึกว่าฉันแปลกไหม
เนี่ยดูดิแก้ผ้ามาเล่นนะดูดิน้องๆคนไรโปก็ไม่รู้
<laughs>
แต่ของจริงไม่มีสิทธิ์ได้เห็นชุดแบบนี้นะครับเบี้ยวขวัญอ้วนมากใส่ชุดนี้คงจะแบบ
ตึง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  ใช่เหรอ ใช่เหรอ โอเค หมั่นไส้ว่ะฉันจะตีให้ตูดแตกเลย
ไปล้างตาไปล้างตา เราหมั่นไส้หมีเธอเราจะฆ่าหมีเธอ นั่น
หมีที่ไหน เรามีหมีที่ไหน
นี่ไงไอเนี่ยหมีมึงอะไอเฟดดี้เธออะ
อ๋อ Five Nights at Freddy's เราเหรอ ฆ่าไปเถอะเรื่องของเธอ up to you
แล้วเราจะฆ่าเธอ
ไม่ห้ามมาฆ่าเรา โอเค เข้าไปด้วย
อะไร
เขาเห็นเตงกระโดดขึ้นบ้านเหรอ
ไหนเธอ ขึ้นได้ปะเหอะต่อยนะต่อยนะ
อย่าต่อย <laughs> อย่าต่อย
<laughs> ไม่ต่อยเลยไม่ต่อยเธอก็ขึ้นไม่ได้หรอก
นี่ไง โอ๊ย <laughs>
<laughs> เชียร์อย่างนี้
ขึ้นได้เราเชื่อ อะ โอ๊ย ทำไมอะ
ได้ได้
โอ๊ยไม่ขึ้นก็ได้วะ
ได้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 
ขึ้นยากจังอะ ทำไมมันขึ้นยังไงเคสลงมาข้างล่างก่อนแล้วกระโดดขึ้นไปใหม่ได้ไหม อุ้ย กระโดดขึ้นดิ
เอ้ยติดทำไมครั้งแรกเราฟุกเข้าครั้งเดียวได้เลย
อ่ะ ได้แหละ
อ่ะ ได้แหละ เอ้ยมีคนขึ้นมาอย่าต่อยนะต่อยนะต่อยกูต่อยกลับนะ
<laughs> ไต่มาไต่กลับไม่โกง เฮ้ย สองคนนู้นแบบไฟกันอย่างเมามันอยู่บนบ้าน เห็นไหม ตีกันเอาตีกันเอา
ปุ้งป้องปุ้งป้องอ้าวคนหนึ่งร่วงมาแล้วทีร่วงมาแล้วครับนั่นเกิดการต่อยกันใต้อ้าว
อ่ะ กระโดดลงไปเอง
เดี๋ยว 30 วิครับ
มีไหมครับ มีทีนทีมาไหมครับแถวนี้
เขาลงไปดู เขาลงไปดูเขาลงไปยืนดู นี่มีคนอยู่บนต้นไม้อ่ะมันขึ้นไปได้ไงวะ
มันก็กระโดดไปเรื่อยๆหรือเปล่า สาวเพียบเลยนะแถวเนี้ย เฮ้ย น้องเมด น้องเมด
อยู่บนต้นไม้ขึ้นไปยังไงเว
กระโดดเรื่อยๆเปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ย
1 ตูม เอาละ เราว่ารอบนี้ต้องมีใครสักคนที่เป็นแน่นอน อย่าเป็นเราก็พอ เราไม่เอา เราไม่อยากเป็น no เย่ ว้า
อ๋ เออ
โอเค
อะไรเหรออ้าวเธอหายไปไหนอะ
โอเคอะทำไมโอเคทำอย่างนี้เขาอ่ะ
เธอต่อยเราเองไม่ใช่เหรอเธอเป็นคนเป็น TNT คนอื่นอยู่บนบ้านทั้ง3-4 คนไปต่อยเรา
ใช่เราอยากต่อยเธอ <laughs> แล้วเราก็ขึ้นไปไม่ได้อ่ะโอ้ยดูดิ
<laughs> มีคนอยู่ข้างล่างเต็มเลยน่ะไม่ต่อย
โอ้คนอยู่ข้างล่างเลยเขาตีกันเมามันนัวกันอยู่4 คนเนี่ย มันไม่มีคนแล้ว
เธอมาตรงนี้ดิเดี๋ยวเราส่งคนลงไปให้เธอขึ้นมาดิ
มันไม่ทันแล้วมัน8 วิแล้วเนี่ย เออยอมตายวะ
เฮ้ยคนอะไรทำให้ทำคนอื่นเดี๋ยวตัวเองตายอีก
เราจะตีกลับมาเราทำไมเธอไปตีคนอื่นก็ได้อ่ะ
เอ้าก็เธออยู่ใกล้สุดอ่ะเราไม่เห็นใครเลย
โอ้ ไม่อ่อนไม่แฟนเลยอ่ะ
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวตาอ่อนให้
ฮึ
ตาไหนวะตาไหนวะ <laughs> คลิปหน้านะ
ดูถ้าฉันไม่มีทางหรอกที่จะอ่อยให้ฉันอ่ะ
เดี๋ยวแม่งเด็กก็ด่าเราอีกอ่ะหนู พูดอย่างเงี้ยเด็กก็ด่าเราอีกอ่ะ
<laughs> เด็กจะด่าเลยฉันผิดฉันไปตีเธอก่อน
ไม่ เด็กไม่สนใจหรอกเธอตายเราไม่ตายไง
<laughs> เดี๋ยวเธอก็ตาย
โอ้ยด่าดิด่าเลยด่าไม่เล่นด้วยแล้ว
เออ
อ้าวไม่มีใครบานเลยวะ
คนมันเหลือน้อยแล้วมันเหลือ11 คนเอง
เออ
เนี่ยตายไปอีก2 คนเหลือ9
เนี่ย
คน
ในคนบนต้นไม้เนี่ยจะตียังไง อ๋อ
ก็ต้องขึ้นไปให้ได้อะ
ขึ้นบ้านอ๋ออ๋อ
อุ้ยนั่นคนนั้นเป็นพอดี
อ้าว
อ้าวผู้หญิงสวยแน่
อ้า
อ้าวเขาเป็นตีกันเปล่าวะ
ว
ทำไมเขาไม่ตี
นั่นดิเอามันจะต่อยคนนี้ไหม
อืมแต่คนนี้
เฮ้ ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ตายแน
เฮ้ย่
ตายแน่มันแต่มองเขาอะ
เฮ้ยเรียบร้อย ไปแล้วเฮ้ย
นั่นไงไปทันรอดที่ไหนเค12 วิ11 10 9เฮ้ยรอดว่ะ
อี ปึ๊บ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 
รอดว่ะรอดว่ะโอเครอดได้ไงวะ
เนียนเนียนเนียนอ่ะทีอยู่ตรงนี้
โอ้ย <laughs> รอด ผู้หญิงกำลังตามไปหาเธอ
อ่า อ้าวชิบหายขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้แล้ว
ไม่ตาม ต้องกระโดดขึ้นสูงๆถ้าอยู่ตรงนั้นขึ้นไม่ได้แล้ว
เราขับ ไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้แหละ
<laughs> แล้วผู้หญิงบอกฉันยอมตายก็ได้
ตูมฮู้ฮู้ เดี๋ยวก็รีละตาเนี่ย
โอเคเหลือ6 คนแล้วเหลือ6คนแล้ว
ตอนนี้น่าจะรีแล้วแต่มีทริคด้วย ถ้าเราไม่ได้เป็นนะเรามีทริคเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอ๋อเราเป็นวะ
แล้วไงทริคคือ
เฮ้ ถอยหลังไงถอยหลัง91รอด <laughs> ตึ๊บ โอเค
15 14โหเวลาหมดไวมาก
เออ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 
<laughs>
ฮึบโอเค
5 4 3 2 1
โอเค
ตูม
ตุ้มเมียเครอดว่าเฮ้ยคราวนี้เคต้องที่หนึ่งว่ะพี่ขวัญ
ใช่เปล่า
ไม่ใช่หรอกยากไม่ที่หนึ่งนานแล้วไม่ได้เล่นนาน
<chuckles>
ลืมต้องถอยหลัง นั่นรอดละ
ไปดิไปดิหนีไปเออหนีไปหนีไปหนีไปเขาตามไปทางเธออยู่นะ
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 
เขาตามไปคนชุดแดงไปอยู่
อ๋อนั่นไง
ถ้าเกิดเรากดออกเกมเธอ
ชุดแดงตัวไหนวะ ออกสิครับ
จะโกรธเราไหม <laughs>
จะโกรธสิครับ ต้องยืนดูเราจนกว่าจะจบเกมครับ
เราแบบเผลอไปกดเตียงอย่างเงี้ยเธอจะโกรธเราไหม
เอาเมาส์ไปไว้ตรงอื่นสิ
<laughs>
รอด
Oh my gosh
เรเวอร์รอดนี่เหลือสี่คนมา อ้าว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 
โอเคโอเคสวยแล้วโอเคสวยแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
โอเคสวยแล้ว
ไอเสือน้ำเงินตีเราเหรอบังอาจ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
11 10 9 8 7 6 5
มันวิ่งช้าจังวะ
4 3 2 1 ดุ่ม
เออมันวิ่งช้าจังวะ
<chuckles> เฮ้ยก็ยังดีนะเธอได้ที่สี่อ่ะอิจฉาไป
โอเคครับชอบกันแล้วก็แชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกดแค่พี่พีพอแล้วกดพี่ขวัญก็ได้นะ
ก็แล้วแต่น้องๆนะคะ <chuckles>
เราเล่น เราเล่นกด2คนเลยนะครับจะได้แบบมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูกันนะครับสำหรับช่องใหม่รอกันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่ๆจะค่อยค่อยคิดคอนเทนต์ออกมาแล้วค่อยเปิดช่องนะรออะไรมันพร้อมๆกันโอเคไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ
ครับผม บ๊ายบาย